สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ เพื่อให้อินเทรนด์เข้ากับเทศกาลนะคะ วันนี้ Suppa Xinzhen ก็จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวันตรุษจีนแล้วก็การอวยพรค่ะ คำแรกกันเลยก็คือคำว่าตรุษจีน เราออกเสียงกันว่า 春节 ลองออกเสียงตามไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ 春节 ตัวชุนที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิตอนออกเสียงตัวชื่อโค้งลิ้น แตะปุ่มเหงือกบนนะคะ แล้วก็ตัวเจี๋ย J I E I E ออกเสียงว่า E A นะคะ E A E A ก็จะเป็นชุนเจี๋ยชุนเจี๋ยแปลว่าตรุษจีนค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะอวยพรว่าสุขสันต์วันตรุษจีน ก็จะอวยพรได้ว่า春节快乐春节快乐ออกเสียงตามกันดูนะคะ春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ อันเนี้ย pattern ง่ายๆเลย ถ้าเราอวยพรปีใหม่ก็จะเป็น新年快乐อันนี้พอเป็นสุขสันต์วันตรุษจีนก็เปลี่ยนจาก新年เป็น春节春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีน อีกหนึ่งคำอวยพรที่ใช้ได้ในทุกเทศกาลเลยค่ะ รวมทั้งในเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยก็คือว่านชื่อหรูอี้ ออกเสียงตามไปพร้อมๆกันนะคะว่านชื่อหรูอี้ว่านชื่อหรูอี้ซึ่งแปลว่าสมหวังหรือว่าสมปรารถนาในทุกสิ่งว่านก็แปลว่าหมื่นชื่อคือเรื่องราวส่วนหรูแปลว่าสมดังอี้ก็คือความตั้งใจความปรารถนาเพราะฉะนั้นว่านชื่อหรูอี้ก็คือ สมหวังสมปรารถนาในทุกๆสิ่งค่ะ คำนี้เราสามารถที่จะนำไปอวยพรทุกๆคนได้ ยังอยู่ในโหมดของความสมปรารถนานะคะ อีกหนึ่งคำอวยพรที่เอามาฝากกันในวันนี้ก็คือจีเฉียงหรูอี้ จีเฉียงหรูอี้เวลาออกคำว่าเฉียงตัว x นะคะ ตัว c อย่าลืมสอดลิ้นลงไปลึกๆในช่วงล่างของฟันเลยนะคะ เป็นจีเฉียงหรูอี้โชคดีสมปรารถนา คำว่าจีกับคำว่าเฉียงก็จะเป็นความโชคดี แล้วก็เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้วนะคะหรูอี้ก็คือสมหวังสมปรารถนาจีเฉียงหรูอี้โชคดีสมปรารถนา แล้วบางคนก็จะ มีความสงสัยว่าอ้าวแล้วเวลาเขาอวยพรเรามาแล้วเราจะตอบกลับยังไง เราก็ตอบกลับไปเช่นเดียวกันได้ เช่นเขาอวยพรให้เราว่าจีเฉียงหรูอี้ แล้วก็อวยพรกลับไปได้ว่าจีเฉียงหรูอี้ หรือว่าจะเป็นอวยพรคำอื่นที่เราอยากจะอวยพรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำอวยพรต่อไปกัน คำอวยพรต่อมานะคะ ยาวหน่อยเป็น หก ตัวแต่ไม่ต้องตกใจค่ะ คำนี้ก็คือ祝你年年有余祝你年年有余คำว่า祝你ตัวสีฟ้านี่เป็นตัวยอดฮิตอีกเหมือนกันนะคะคำว่าจู้คำแรกก็คือการอวยพรขอให้ ส่วนคำว่าหนีแปลว่าคุณ ถ้าเราอยากจะอวยพรให้ทุกคนก็จะเปลี่ยนเป็นจากจู้หนีเป็นจู้ต้าเจียจู้ต้าเจียเนียนเนียนเหี่ยวหยีขอให้ทุกคนมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ในทุกๆปีค่ะจู้หนีก็คือขอให้คุณ ส่วนคำว่าเหนียนเหนียนเนียนเนียนก็คือทุกๆปี เช่นเทียนเทียนทุกๆวัน อันนี้เนียนเนียนทุกๆปี แล้วก็คำว่าเหยวหยูเหยวหยูอย่าลืมตัวหยูตัวสุดท้ายนะคะ yu แต่ไม่ใช่เสียงอูนะคะ เป็นเสียงอือหยูก็คือเหลือ เพราะฉะนั้นเราอวยพรว่าขอให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ในทุกๆปีก็เป็นจู้หนี่เนียนเนียนเหยวหยูจู้หนี่เนียนเนียนเหยวหยูและคำอวยพรสุดท้ายที่ Suppa Xinzhen เอามาฝากกันในวันนี้ คือคำว่า身体健康身体健康สุขภาพร่างกายแข็งแรง身体คือแปลว่าสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็เจียนคังแข็งแรง เราสามารถใช้แพทเทิร์นจู้หนีเหมือนตะกี้ได้เลยค่ะ บอกว่าจู้หนี身体健康ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง祝爸爸妈妈身体健康ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรง身体健康สุขภาพแข็งแรง祝大家身体健康ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และในโอกาสวันตรุษจีนปีนี้เราก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆในทุกๆวันที่เข้ามา Suppa Xinzhen ก็ขออวยพรให้祝大家年年有余，身体健康，天天快乐，春节快乐ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาติดตามเรียนภาษาจีนกลางกับ Suppa Xinzhen กันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ